เอ้ย
เอาไฟเอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
Impostor มาเร็วเร็ว
มาแล้ว
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
Impostor มาแล้ว
อุ้ยเฮียเกือบแล้ว
ไปยังไง
น่าจะยังวะ
ให้กูลองเปิดประตูเปล่า
ไอ้สัส
เอาเดี๋ยว
มันยังไอ้นี่อยู่เลย
รู้ได้ไง
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ไอ้นี่
อ่ะ
เย้ยเฮียกูโดน
<laughs> เออ
เฮ้ย อย่าออกมานะยืนค้างไว้ไอ้สัส อย่าปิดประตูนะ
เออมึงยืนค้างไว้ดิ
อย่าปิดนะเว้ยอย่ากลัว
กระโดดได้ป่าวะ
ไปดิมา ไปดิ ไปดิ เออ
อ๋อนี่ไงแล้วมึงก็เข้าไป
เปิดประตู
มาแล้วมาแล้ว ลองมึงลองไปเดินเข้าไป
กันเดินไปหา
เฮีย
ใกล้ๆมันเนี่ย
ผีสายตูดเมื่อกี้
ไหน
มึงลองเข้าไปใกล้ๆมันเนี่ย
เย้ย
มึงคิดอะไรอยู่
มึงไม่รู้มันจะทำอะไร
ก็เห็นมันยืนมอง
มึงไม่เคยเล่นเกมผีบ้างเหรอ
นึกว่ามันจะไม่
เกมผีมึง
กูนึกว่าแบบมันเอาครูมาให้หรืออะไร
ไม่ใช่
<laughs> ดักบังนี่สัสมึงบังอ่ะ
มา ร์คอย่าพึ่ง test อยาก test
เฮ้ยห้องข้างเบาๆดิ
เจ๊อะไร
เอานี่ไปกินเราค่อยเข็น
เร็ว
เนี่ยต่อไปเนี่ยกินก่อนแล้วค่อยเข็นมันน่าจะเร็วขึ้น
ใครมันจืดจืด
เปิด เปิดประตู
ใครมัน
เย้ยไอ้เหี้ยมาก
เดี๋ย แล้วกูหมุนสี่อันแล้วเมื่อกี้
เฮียมัน fake news อ่ะ
เออ
ขวามือมี
<laughs>
มีคนปาใส่กู ไอ้สัตว์ไม่ได้
เออ เฮียตะลึงทิพตะลึงชิบหาย
ใครปาใส่อย่า
โอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย
รอมันกลับเข้าห้องมันก่อนไป
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย